สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นตลอดจน FC ทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 วันนี้วันศุกร์เราไปสรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ สิ้นสุดวันเมื่อวานนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 เมื่อวานต่างชาติขายมากเป็นพิเศษ ขายไป 3,112.07 ล้านบาท รวมทั้งกองทุนขายเล็กน้อย 313.36 ล้านบาท ก็อย่างที่ให้ข้อสังเกตครับ ถ้า 2 กลุ่มนี้ขาย ยังไงเซ็ตก็ต้องปิดเป็นลบ ถึงแม้ว่าจะมีรายย่อยเก็บหุ้นเข้าไปเยอะ 3,018.96 ล้านบาท รวมทั้งโบรกเกอร์ก็ซื้อ 406.47 ล้านบาท แต่ก็ไม่สามารถทำให้เซ็ตปิดเป็นเขียวได้ เซ็ตปิดไปที่ 1,404.97 จุด ก็ยังดีนะครับ ยังยืนเหนือแนวรับที่ 1,400 จุด แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อวานนี้ก็ปิดติดลบ 6.80 จุด คิดเป็นติดลบ 0.48% วอลลุ่มซื้อขายยังไม่ถึง 50,000 ล้าน ซื้อขายสุทธิที่ 49,743.19 ล้านบาท ถ้าใครชอบ Index Report ตามอินโฟกราฟิกหน้านี้ เราก็จะเห็นตัวเลขละเอียดครับ SET SET 50 SET 100ตลาด MAI ตลาดปิดเป็นติดลบทุกแห่ง ทุกตลาด ใครสนใจฟิโบนัชชีแล้วก็ดูแนวรับแนวต้านตามเส้น EMA ก็เลือกดูได้เลย เมื่อวานก็มีตัวที่ติด top gain มากที่สุดเลยนะครับ ก็ไม่ถึง 20% มีหุ้น UEC นานๆติดเข้ามาที บวกไป 29 ช่อง หุ้น XO ขึ้นมา 3 บาท อย่างที่เคยบอกไปนะครับ เมื่อตอนทำราคาร่วงลงไปนี่ น่าจะเป็นการร่วงแบบเทคนิคมีชั้นเชิง ตัวที่น่าสนใจเป็นหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าได้กำไรเยอะนะครับ หุ้น TPCH ราคาลงไปทำนิวโล เมื่อวานนี้ฟื้นตัวดันขึ้นมายืนที่ 6 บาทได้อีกครั้ง หุ้น TGE ท่าฉาง Green Energy ก็อยู่ในขาขึ้น ร่วงตามเทคนิค ตอนนี้กลับมายืนในโซน 2 บาทอีกครั้ง แล้วที่น่าสนใจก็คือหุ้น Smart ป๋าเนตรก็เพิ่งทำคลิปไปทำราคาขึ้นมายืนได้ ทะลุแนวต้านซึ่งเป็นแนวต้านเชิงจิตวิทยา มีสิทธิ์ลุ้นขึ้นไปเบรก 1 บาทได้ครับ เป็นหุ้นตัวเล็กที่ปันผลดี ถ้าเทียบราคาตัวต่อตัว Smart เป็นหุ้นเล็กจ่ายปันผลดี เป็นหุ้นจิ๋ว Growth Stock Most Active ที่น่าสนใจก็คือ PTTEP ทำราคาหลุดแนวรับสำคัญ เมื่อวานนี้ตลาดแดงๆในช่วงเช้า แต่ PTTEP ไม่สนครับ วิ่งทะลุขึ้นมายืนได้ที่ 162 บาท PTT ตัวแม่ก็ยังไม่หลุด 33 บาท ที่น่าสนใจคือกลุ่มค้าปลีก ร่วงลงมาแทบจะยกแผง ตัวที่ Active มากที่สุดก็คือหุ้น BH งบออกมาดี แต่ราคาร่วงไป 16 บาท คอมเซเว่นครับ ร่วงไป 2 บาท กลุ่มแบงก์ก็ร่วง ไม่ว่าจะเป็น SCB KBank BBL กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์มีร่วงอยู่คือ HANA กับ KCE ส่วน Delta ก็ขึ้นมาช่องเดียว ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือ ICHI นะครับ บวกขึ้นมา 40 สตางค์ที่น่าสนใจแล้วก็เป็น Top Loss คือ JKN ร่วงมาทำราคาฟลอร์ปิดที่ราคา 76 สตางค์ยื่นคำร้องต่อศาลขอฟื้นฟูกิจการ และศาลก็รับคำร้องไปแล้ว JKN มี story มากมายครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะร่วงไปอีกหนึ่งฟลอร์หรือเปล่า BJC ครับ งบผลประกอบการไตรมาสที่ 3 นักลงทุนผิดหวัง เลยทำให้ราคาร่วงลงมา ยืนอยู่ที่ 27 บาท TNP นี่ก็อยู่ในกลุ่มค้าปลีกร่วงลงมาเยอะครับ ลบไป 7% ปิดที่ราคา 3 บาท 18 สตางค์ กลุ่มที่น่าสนใจ QLT CMO ลดลงมาต่อเนื่องทั้ง 2 ตัว SBINEX ร่วงลงมา 7 ช่อง ยืนที่ 1 บาท 24 สตางค์ ก็จะรอดูครับ ใกล้จะหลุดลงไปทำนิวโล ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อจากหุ้น TSR มาเป็น SBINEX ราคาก็ร่วงลงมาตลอด เมื่อวานนี้ตลาดก็รู้สึกจะแปลกๆ ตลาดเทแรงลงมาตั้งแต่เช้าลงไปลบ 22 จุด สวนทางกับทิศทางตลาดหุ้นอื่นๆ ปัจจัยกดดันก็น่าจะมาจากกลุ่มค้าปลีก ที่นักลงทุนผิดหวังจากงบประกอบการไตรมาสที่ 3 โดยเฉพาะ BJC รวมทั้ง CPALL CPX Com7 ก็ถูกเทขายตามๆกันไป ส่วนกลุ่มปตท.ก็มาช่วยพยุงตลาดไว้ได้ ถึงแม้ว่าราคาน้ำมันจะลดลงในช่วงต้นสัปดาห์ ก็ช่วยดึงตลาดให้กลับมาบวกในช่วงท้าย แต่ก็ไม่สามารถทำให้ตลาดปิดเป็นสีเขียวได้ ก็เลยปิดติดลบไป 6.80 จุด จุดสำคัญก็จะอยู่ที่ต่างชาติกับกองทุนเนี่ยแหละครับ วันนี้วันศุกร์ก็ไม่รู้ว่าต่างชาติจะกลับมาซื้อ หรือว่าจะกลับมาขายเดาใจลำบาก ยังไงแนวต้านของเซ็ตก็อยู่ที่ 1,400 จุด การ trade การลงทุนก็ต้องอยู่ในความระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับหุ้นที่น่าสนใจคือหุ้น JKN ราคาปัจจุบันก็อยู่เตี้ยที่สุดแล้วหล่นร่วงลงมาทำราคาฟลอร์ยืนอยู่ที่ 76 สตางค์หาแนวรับไม่ได้แล้ว น่าเสียดายหุ้นตัวนี้ครับ เคยเป็นหุ้นดาวรุ่งทำราคาสูงสุดที่ 16 บาท 27 สตางค์ทำราคาหลุดโล แล้วก็นักลงทุนพากันทิ้งหุ้นบริเวณ 2 บาท 97 สตางค์หลังจากนั้นนี่ก็ตกต่ำมาตลอด ครั้งล่าสุดที่เคยเข้าไปส่องหุ้น JKN ก็ตั้งแต่ 2 เมษายน 2566 ตอนนั้นหุ้นก็ทำราคาลงมาทำราคานิวโล ราคาเตี้ยที่สุดตอนนั้นก็อยู่ที่ 2 บาท 78 สตางค์ก็คือหลุดจาก 2 บาท 97 ลงไป ในอดีตหุ้น JKN เริ่มมาดีขึ้นก็ประมาณเดือนตุลาคมของปี 2565 เนี่ยครับตอนช่วงที่เปิด gap ตรงนี้กระโดดขึ้นไปแล้วก็เปิด gap อีก1 gap กระโดดขึ้นไปชนราคา 5.70 บาท แล้วค่อยถอยลงมาในช่วงนี้ครับที่มีข่าวซื้อลิขสิทธิ์นางงามจักรวาลป๋าเนตรก็เข้าไปตะลุมบอลกับเขาก็ take profit มาได้หลายสตางค์อยู่ในช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงสำคัญอีกอยู่ในช่วงต้นปี 2566 แท่งเขียวแท่งนี้ครับ Market Makers ทำราคาขึ้นไปโดยไม่มีใครคาดคิดในวันรุ่งขึ้นเปิดต่ำแล้วก็ร่วงลงพออีกวันหนึ่ง ก็เปิดกระโดดหลุดโลมาเลย หลายคนไม่ทัน stop loss ไม่ทัน cut loss ก็ติดหุ้นมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ ร่วงแรงๆลงมาอีก ในช่วงวันที่ 19 มกราคม แต่ก็เด้ง rebound กลับคืนไป ไม่สามารถผ่านแนวต้าน 3.46 บาท ก็ไหลลงเกือบจะหลุด low แนวรับที่ 3 บาท 8 สตางค์แต่พอมาถึง วันที่ 9 มีนาคม ก็หลุด low ลงมาแล้วก็ไหลร่วงลงมาจนมาทำ new low ตรงนี้ หลังจากวันที่ 2 เมษายนก็ไม่เคยเข้าไปส่องหุ้น JKN อีกเลย ก็ไม่ได้คาดคิดนะครับว่าราคาจะตกต่ำถึงเพียงนี้ฟลอร์ที่ 1 ราคา 76 สตางค์แต่ก่อนหน้านี้ ตอนช่วงปลายเดือนสิงหา ต่อต้นเดือนกันยายนเคยทำแสบมาทีแล้ว ร่วงลงมา1 floor 2 floor 3 ฟลอร์ช่วงนี้มาเจออีก1ฟลอร์ ก็คอยดูกันต่อไปครับวันนี้จะเป็นฟลอร์ที่ 2 ของช่วงปัจจุบันนี้หรือเปล่า ใครสนใจรายละเอียดอยากจะติดตามข่าวหุ้น JKN ป๋าเนตรก็รวบรวมลิงก์ข่าวต่างๆไว้ให้ใต้คลิปนี้ครับข่าวที่ละเอียดก็คือข่าวหุ้นเจาะตลาดคลิปของเมื่อวานนี้แหละครับซึ่งก็พูดถึง JKN ยื่นล้มละลายใครมีชั้นเชิงลีลายังไงก็มีการวิเคราะห์โดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายก็ต้องจัดการไปตามขั้นตอนครับข่าวหุ้น JKN ก็พอดีมาประเดประดังกับนักลงทุนถล่มขายหุ้นค้าปลีกก็เนี่ยดูครับ BJC Com7 CPX Singer Beauty Global Do Home และ CPO ร่วงยกแผงเลยในกลุ่มค้าปลีกค้าส่งแล้วก็เมื่อวานนี้กลต.และตลาดหลักทรัพย์ก็ออกโรงยืนยัน short sell ไม่ใช่ต้นเหตุทุบหุ้นมีหลายข่าวที่น่าสนใจนะครับในช่วงนี้ JN ก็ติดหน้าหนึ่งในข่าวแทบจะทุกฉบับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ JKN jknglobalgroup.com ไปส่องข้อมูลพื้นฐานหุ้นโดยปกติการยื่นศาลเนี่ยก็น่าจะยื่นหลังจากงบผลประกอบการหรืองบการเงินไตรมาสที่ 3 ออกมาแล้วแต่ว่านี่งบยังไม่ทันออกผู้บริหาร JKN ก็ รีบตัดสินใจชิงฟ้องศาลก่อน น่าแปลกๆนะครับ ก็เข้ามาส่องดูลักษณะธุรกิจของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน มาดูว่าทำธุรกิจอะไรบ้าง มีความจำเป็นตรงไหนถึงต้องไปยื่นล้มละลาย เราก็เข้ามาส่องก่อน ก็ไม่รู้ว่าหุ้นจะออกจากตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่า ธุรกิจของ JKN บริษัทและบริษัทย่อยดำเนินธุรกิจดังนี้ 1. ธุรกิจให้บริการและจำหน่ายลิขสิทธิ์คอนเทนต์ในประเทศ 2. ธุรกิจให้บริการและจำหน่ายลิขสิทธิ์คอนเทนต์ไปยังต่างประเทศ 3. ธุรกิจให้บริการเวลาเพื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์สินค้า 4. ธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 5. ธุรกิจการบริหารจัดการลิขสิทธิ์นางงามจักรวาล สถานที่ตั้งบริษัทอยู่ที่อาคาร JKN Empire ตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ข้อมูลย้อนไทม์ไลน์ JKN ป๋าเนตรก็ไปหาเก็บมาจากเว็บไซต์และในกลุ่มไลน์ต่างๆ บริษัทสุทธิรักษ์ แอนจักรพงศ์ขยายธุรกิจเกินตัวจนเกิดปัญหา เริ่มจากเข้าซื้อช่อง New 18 มูลค่าลงทุนกว่า 1,060 ล้านบาท ต่อมาก็ซื้อลิขสิทธิ์นางงามจักรวาล มูลค่าลงทุน 550 ล้านบาท แอนจักรพงศ์ขายหุ้น JKN รับเงิน 309 ล้านบาท เพิ่มทุนเท่าตัววงเงิน 3,059 ล้านบาท ราคาเสนอขายต่ำกว่ากระดาน ต่อมาก็ปรับแผนเพิ่มทุนใหม่ อินโฟกราฟิกนี้ก็หายไปอันนึงนะครับ คือการไปทำธุรกิจกับ Top News คล้ายๆการขายช่อง New 18 ให้กับ Top News หรือว่าร่วมทำธุรกิจ ซึ่งข้อมูลตรงนี้แหละ เป็นรายได้ที่ JKN จะได้เงินจาก Top News แต่ที่ไปยื่นศาลก็บอกว่าไม่สามารถหาเงินมาจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยหุ้นกู้ ซึ่งศาลก็ได้รับคำร้องขอฟื้นฟูกิจการแล้ว ต่อไปก็ต้องไปแถลงกับศาล เอาข้อมูลข้อเท็จจริง งบของบริษัทไปชี้แจง แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าหนี้จะมายื่นคัดค้านหรือเปล่า ก็ดูกันต่อไปครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นในปัจจุบัน อัปเดต 23 มีนาคม 2566 บริษัทมีผู้ถือหุ้นทั้งหมด 23,538 คน เป็นรายย่อย 22,361 คน คิดเป็นฟรีโฟลต 70.31% ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือ เจแอน นายจักรพงศ์ จักราจุฑาทิพย์ ถือหุ้น 24.55% ลำดับที่ 2 BNP Paribas Singapore Branch ถือหุ้น 4.16% ลำดับที่ 3 นายเฉลิม หานพาณิชย์ ถือหุ้น 3.42% ลำดับที่ 4 บริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ ประเทศไทยจำกัด เพื่อผู้ฝากถือหุ้น 2.69% ลำดับที่ 5 บริษัทไทย NVDR จำกัด ถือหุ้น 0.42% ลำดับที่ 6 นายวโรจน์ หน่อแก้ว ถือหุ้น 1.23% ลำดับที่ 7 8 9 10 ก็เป็นบุคคลธรรมดาครับ ถือหุ้นลดหลั่นกันลงมา แต่ก็ถือคนละไม่ถึง 1% ข้อมูลของบริษัทครับ ปัจจุบันหุ้น JKN มีค่า PE 1.65 PE ถูกมาก มีค่า PBV 0.22 ราคาหุ้นก็ต่ำกว่าบุ๊กไปเยอะ การปันผลไม่มีครับ ROA 10.21% ROE 16.45% เนี่ยข้อมูลตรงนี้ดีครับ EPS 0.14 กำไรต่อหุ้นก็มี DE ratio 1.55 ความจริงหนี้สินก็ไม่ได้เยอะ มีหนี้เพียง 1 เท่าครึ่ง เบต้า 1.02 ความผันผวนของราคาหุ้นเมื่อเทียบกับเซ็ตแล้วก็พอๆกับเซ็ต บริษัทก็ยังมีกำไรนะครับ ตัวเลขมันโชว์อยู่ งบไตรมาสที่ 2 ก็โชว์อยู่ แต่งบไตรมาสที่ 3 ยังไม่ออก ก็ต้องรอดูครับ เพราะยังไงก็ต้องเอางบไตรมาสที่ 3 เนี่ยไปแถลงต่อศาล หุ้น JKN ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มบริการสื่อและสิ่งพิมพ์ ข้อมูลสิทธิผลประโยชน์ในเรื่องของการจ่ายปันผล ในอดีตก็จ่ายปันผลมานะครับ ปี 2562 ก็จ่ายปันผล 17 สตางค์ต่อหุ้น ปี 2563 จ่ายปันผลเป็นเงินสดหุ้นละ 14 สตางค์ แล้วก็จ่ายปันผลเป็นหุ้นปันผลในอัตรา 8 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นปันผลใหม่ ปี 2564 ก็ยังจ่ายเงินปันผล จ่ายในอัตราหุ้นละ 0.2070 บาท ปี 2565 ไม่ได้จ่าย ปี 2566 คือปีนี้ก็ไม่ได้จ่าย การขึ้นเครื่องหมาย XR การเพิ่มทุนเป็นแผนเพิ่มทุนของปีนี้แหละครับ ขึ้นเครื่องหมาย XR เมื่อ 22 มีนาคม 2566 ก็จะเพิ่มทุนในอัตรา 2 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้น เพิ่มทุนออกใหม่ โดยจะขายราคาหุ้นละ 3 บาท แต่แผนเพิ่มทุนตรงนี้ก็น่าจะล้มไป ต้องมาปรับการเพิ่มทุนใหม่ เพราะว่าขาย 3 บาทไม่มีใครซื้อ เนื่องจากราคามันต่ำกว่า 3 บาทนะครับ ราคาบนกระดาน ส่วนการออกวอร์เรนต์ก็มีการออกวอร์เรนต์เมื่อปี 2561 อัตรา 5 ต่อ 1 อันนี้ก็เป็นการเพิ่มทุน แต่ก็นานมาแล้วครับ ข่าวหลักทรัพย์ ก็มีข่าวสำคัญตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาแจ้งความคืบหน้าการดำเนินการเกี่ยวกับหุ้นกู้ของบริษัทครั้งที่ 2 ก็คือหาเงินมาจ่ายหุ้นกู้พร้อมกับดอกเบี้ย หาไม่ทันก็ผัดผ่อนเจ้าหนี้ไป ส่วนเมื่อวานนี้ก็มี 2 ข่าว ข่าวแรกก็การยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน แล้วก็ศาลล้มละลายกลางก็มีคำสั่งรับคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชน ข่าวก็ออกในช่วงของเมื่อวานนี้ตอนทุ่มเศษราคาหุ้นปัจจุบันถูกกว่ามูลค่าจริง 18% มูลค่าจริงอยู่ที่ 4 บาท 61 สตางค์ หน้านี้ก็เป็นหนังสือจากบริษัทไปถึงตลาดหลักทรัพย์แจ้งข่าวให้ทราบ บริษัทจะแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับความคืบหน้าใดๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับการฟื้นฟูกิจการของบริษัทต่อไป ไทม์ไลน์ของ JKN ก็ยังไม่ค่อยละเอียดนะครับ ถ้าจะดูละเอียดก็ต้องไปหาข่าว ดูย้อนหลังไปประมาณ 1 ปีครับ ก็จะได้ข้อมูลที่ครบถ้วน ยังไงก็ขอภาวนาวันนี้ไม่ให้เกิดฟลอร์ที่ 2 ถ้าตกฟลอร์ไปนี่ไม่รู้ราคาฟลอร์จะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวขอเช็คก่อน เข้าไปเช็คมาแล้วนะครับ ในวันนี้ราคาฟลอร์อยู่ที่ 54 สตางค์ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็น ceiling จะอยู่ที่ 98 สตางค์ ก็ต้องมาคอยลุ้นกันครับ สำหรับคนที่ซื้อหุ้นกู้ของ JKN ก็ใจตุ้มๆต่อมๆ กรณีของหุ้นสตาร์กก็เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นาน แล้วใครมาถือหุ้นกู้ของ JKN ด้วยนี่ก็ถือว่าเจอ2เด้ง ก็น่าสงสารนะครับ ถ้าเกิดหุ้น JKN จะต้องมีอันเป็นไป แล้วก็ออกจากตลาด ดูข้อมูลของบริษัทแล้วก็เป็นข้อมูลที่น่าจะถูไถไปได้ ไม่น่าที่จะต้องไปยื่นฟ้องล้มละลาย ยังไงก็เอาใจช่วยใครที่ถือหุ้น JKN อยู่นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ